ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  อันนี้ก็มีปัญหาเรื่อง ลมกลางไม่ออกครับนะครับดูฟิลเตอร์นิดนึง
ตรงกลางออกเบา
ออกค่อยมาก ฟิลเตอร์น่าจะมีปัญหาแล้ว ฟิลเตอร์ใหม่ โอเค อากาศภายนอกปิดด้วยนะเดี๋ยวขอดูอากาศภายนอกแป๊บนึง อากาศภายนอกปิด อากาศนอก เปิดตลอดครับ อากาศภายนอกเปิดตลอด กินข้าวด้วยครับคันนี้
อืม
โอเค อันนี้ลมกลางออกค่อยไปออกข้างบน ออกข้างบนนู่น
ใช่
โอเคครับนี่ลมกลางออกแล้วครับ
ตรงกลางออกแล้ว
ข้างบนไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้น
ข้างบนไม่ขึ้นแล้วข้างบน
ดีแล้ว
ข้างบนไม่มีแล้ว
เออเยี่ยมเลย
อ่า
แจ๋วเลย
ครับ นี่มาจากสระบุรีครับ <laughs> เดินทางจากสระบุรีมาแก้ลมกลาง อีกคันหนึ่งก็แก้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มาจากนู่นแปดริ้วครับอาการเดียวกันเลย แต่คันนั้นอาการจะเยอะกว่าเพราะว่า พัดลมเขาใช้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 แต่มันมันจะเบาลง
อืม
มันจะเบา เปิดสักพักหนึ่งมันจะเบา ลง
ลมลมตรงนี้หายไปเลย
ครับฝั่งนี้ก็ประกอบเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับฝั่งนี้ โอเค เสร็จแล้วครับเบนซ์